คุณลักษณะคนมุมินที่สองเนี่ย วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮูซาดัตฮุมอีมานะถ้าเมื่อใดเราได้ยินเขาอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานพี่น้องครับเราได้ฟังเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกในโองการนั้นพันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาบอกในโองการนี้พันนี้ซาดัตฮุมอีมานะอีมันของเรายิ่งคอยเพิ่มพูนยิ่งคอยเพิ่มพูนเพราะเราฟังอยู่ทางพี่น้องนะเมื่อละคดีนี้นะนักกอรีก็เรามาถึงเปิดอัลกุรอานพี่น้องเล่งถึงเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างพวกเราจากอสุจิเป็นก้อนเลือดจากอะลาก็ก้อนเลือดนะเป็นมุดก็ก้อนเนื้อได้ยินเสียงอัลกุรอานเล่านี่พี่น้องครับซาดัตฮุมอีมานาทำให้เราเพิ่มความอีมันความศรัทธาความอยากกินตรงนี้ลาวพี่น้องที่รักครับหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากุรอานนั้นมันแปลว่าคือความหมายก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรพี่น้องน่ามันขยากนิดนึงที่จะทำให้เรานี้ได้เพิ่มพูนความอีมัน